ไมดับไม้ถ้าเกิดดับไร้าสาระโยนทิ้งทิ้งให้หมดนะพระเจ้าบอกให้เห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นสักแต่ว่าได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัสทางผิวกายรู้ธรรมลมมาด้วยใจก็ให้สักแต่ว่ารู้ทาเพียงเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มีเมื่อตัวตนเธอไม่มีเธอก็ไม่ต้องไปเกิดในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆทั้งสิน้นเอเสวันโตทุกขสัตว์นั่นแหละคือที่สุดของทุกมีสอนกับคนแก่เลยนะมาลุงกายบุตร และเป็นธรรมะที่ทำให้หลุดพ้นได้เร็วด้วยนะอย่าไปเพลิดเพลินต่ออารมณ์นะสีเสียงอะไรเนี่ยเวลายมเห็นอะไรก็ตามมันต้องใช้วิญญาณไปเห็นวิญญาณไปรู้แล้วโยมจะปล่อยวางวิญญาณได้อย่างไรในเมื่อโยมยังมีความกำหนัดในวิญญาณเพลิดเพลินในวิญญาณสิเนหาในวิญญาณวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตน เรามีแต่ต้องเห็นโทษในวิญญาณไม่เพลิดเพลินในวิญญาณไม่กำนัดในวิญญาณแล้วปล่อยวางวิญญาณใช่ไหมจิตมโนวิญญาณเราต้องปล่อยวางมันเพราะมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นอนัตตา